รายการคุณภาพสูงและข้อมูลที่จริงใจ เพื่อให้คุณผู้ชมทุกท่านรู้สึกคุ้มค่าในทุกวินาที และนี่คือสิ่งที่ NBT อยากมอบให้กับทุกท่านค่ะ รับฟังสาระน่ารู้การเกษตรแพทย์แผนไทย ข่าวสารเรื่องใกล้ตัวในรายการทั่วทิศถิ่นไทย ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ราตรีสวัสดิ์ค่ะ